พามาเบิ่งลูกหอยขมเด้อ ออกหลายหลายแล้วพี่น้อง มึงเนี่ย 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 จากที่เอาแม่มาเลี้ยง สั่งมาจักโตนี่แหละ โตละ 2 บาทเนาะ อันนี้เพิ่นออกลูกแล้วจ้ะ อันนี้เป็นลูกเพิ่น ยังหลายๆ อยู่เด้ นี่นี่นี่ ออกลูกหลายแล้วจ้า หอยขมเฮา ยังโตน้อยอยู่ ยังโตน้อยอยู่ อันนี้เบิ่งสาวน้อยสิให้เบิ่งตัวแม่เพิ่นเด้อ นี่ตัวแม่เพิ่น นี่ นี่จ้ะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์จ้า เกษตรใหญ่ โอ้ ออกลูกหลายแล้ว เลี้ยงไว้ในบ่อ อยากกินยามใดก็มาเก็บได้เลย อันนี้ลูกจ้า ลูกหอยขมเนาะ ออกลูกหลายแล้วจ้า เต็มเลยพี่น้อง นี่ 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 เพิ่นสิจับอยู่นำอันเครืออันต้นไม้นี่เนาะ นี่จ้า เครือผักในหนองเฮานี่เพิ่นสิจับอยู่ อู้ หลายแล้ว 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 จักหน่อยก็สิได้อ่อมได้แกงสู่กินละเด้อ